วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเดินงานถนนคนเดินบางกอกน้อย Walking Street นั่นเอง ซึ่งงานจะจัดตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 28 กรกฎาคมบริเวณใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรน่าช็อปน่าชิมกันบ้างนะครับ ร้านแรกนะครับจะเป็นร้านหอยทอด ถัดมาจะเป็นร้านอาหารทะเลดองไม่ว่าจะเป็นพวกกุ้งแซลมอนรวมไปถึงปูนะครับ ร้านถัดมาจะเป็นร้านไก่ย่างนะครับ น่ากินมากๆเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะครับ ย่างกันแบบสดๆร้อนๆกันเลย นอกจากจะมีของคาวแล้วนะครับ ของหวานก็ยังมีเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นโรตีสายไหม น่ากินกันเลยทีเดียว ถัดมาจะเป็นเยลลี่สีสันต่างๆนะครับ เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆ และเมื่อเดินถัดมานะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านขนมถ้วยในตำนานนะครับ บอกได้เลยว่าคนต่อแถวเยอะมากๆ นอกจากภายในงานยังมีของกินแล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์อีกด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีพวกของ gift shop ของใช้ต่างๆนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าจับต้องได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมีครบครันกันเลยทีเดียว และไฮไลท์นะครับที่สำคัญสำหรับงานที่นี่นั่นก็คือพวกเครื่องเล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสไลเดอร์นะครับ รวมไปถึงไวกิ้งที่ได้รับความนิยมจากน้องๆหนูๆกันมากมายกันเลยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดงานดีๆแบบนี้นะครับ วิธีการเดินทางก็ไม่ได้ยากก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ยังไงมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย